ไปต่อกันที่การแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยครับรายการที่ชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพล แล้วก็ยังมีการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับสนามที่หนึ่งของปี ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมที่เขื่อนวชิราลงกรณ์กาญจนบุรี ก็ไปดูผลการแข่งขันดาวฮิล หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ในรุ่นประชาชนหญิงนะครับ ที่หนึ่งรายการนี้เป็นจ่าโทหญิงวิภาวีดิคาบาเลสครับนักปั่นทีมชาติไทยจากทีมจักรยานกองทัพอากาศ ได้แชมป์ไปกับเวลา สองจุดสองแปดจุดสามศูนย์ศูนย์ นาทีนะครับ ส่วนในรุ่นประชาชนชายครับอันดับหนึ่งสิบโทนนทกรอินโคกสูงครับจากทีมมารินไบค์ สองจุดสองหกจุดเก้าเจ็ดเก้า นาทีนะครับ แล้วก็โปรแกรมในวันพรุ่งนี้จะเป็นถนน road race เริ่มตอน แปด โมงครับ แข่งเป็น circuit ภายในบริเวณเขื่อนวชิราลงกรณ์รอบละ สิบจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็จะมีเสือภูเขา Eliminator เริ่ม สิบ โมงเช้า เส้นทางในเขื่อนเช่นกันครับ ระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร